ชาวบ้านในชุมชนช่างเคี่ยนตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่เร่งทำความสะอาดบ้านเรือนของตัวเองหลังจากน้ำป่าจากดอยสุเทพระดับน้ำลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติ หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ป่าบนดอยสุเทพนานกว่าสองชั่วโมงทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ ชาวบ้านบอกว่าปกติแล้วชุมชนช่างเคี่ยนจะถูกน้ำหลากเข้าท่วมแทบทุกปีค่ะส่วนใหญ่น้ำจะมาในช่วงเดือนตุลาคมปีนี้จึงถือว่าน้ำมาเร็วแต่น้ำท่วมแต่ละครั้งชาวบ้านไม่สามารถเตรียมตัวได้ทันนะคะเนื่องจากไม่มีสัญญาณที่บ่งบอกว่าน้ำป่าจะเกิดขึ้นทำให้ทรัพย์สินเสียหายเป็นจำนวนมาก
เดือดร้อน โอ้โฮ ไม่ได้หลับได้นอนเลย ขี้โคลนเต็มหมดเลย เนาะ สงสาร
เป็นอย่างนี้ทุกปีเลย
ค่ะ คือมาแบบไม่รู้ตัว แบบเร็วมาก ถ้าเราป้องกันก็ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเยอะ แต่นี่ไม่ป้องกันเนี่ย ข้างบ้านน่ะ โดนหมด ระดับที่นอนไปดูเถอะ แช่กันหมดอะ
คือคือน้ำลักษณะนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยใช่ไหมแม่
ใช่ ไม่รู้
อย่างเมื่อคืนอยู่ๆมันก็มา
มา ไม่มี ไม่มีอะไรเตือนเลย ดูพยากรณ์อากาศ ฝนตก สี่สิบห้า สี่สิบห้า นะ ชั่วโมงเดียวเต็มนะ
ชาวบ้านในพื้นที่เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะเพื่อช่วยลดผลกระทบแม้ว่าน้ำแต่ละครั้งจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะแต่ทรัพย์สินได้รับความเสียหายโดยเฉพาะบ้านเรือนที่อยู่ริมห้วยช่างเคี่ยน ส่วนพื้นที่ต่างๆในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ระดับน้ำลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วหลังจากที่ฝนหยุดตก แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังต้องเฝ้าระวังเนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่ยังมีฝนตกในหลายพื้นที่ ขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานว่าภาคเหนือมีฝนตกหนักและฝนตกสะสมขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตราย ขณะที่ช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคมค่ะ ภาคเหนือจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกตกหนักถึงหนักมากมีลมแรง ซึ่งภาคเหนือวันนี้มีฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่